สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาป สอง หน้า ห้าสิบห้า อยู่ที่ข้อ สาม นะคะ เราไปอ่านโจทย์กันก่อน ข้อ สาม นะคะ โจทย์บอกว่านำคำจากเรื่องมีน้ำใจเติมลงในช่องว่าง เรื่องมีน้ำใจเราอ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จำมาเติมเลยแล้วกันนะคะ ข้อหนึ่ง ลุงวันพาเด็กไปไหน ใครเป็นคนพาเที่ยวนะคะ มีสองคำตอบนะคะลูก เราไปเติมกันเลย เดี๋ยวครูพาเติมนะคะ ลุงวันพาเด็กไปสวนสัตว์นั่นเองนะคะ เขียนลงไปเลย สวนสัตว์ สวนสัตว์แบบนี้นะคะ มีพี่หมอก หมออกหมอก และพี่ไหม พี่ไหมนะคะ เป็นคนพาเที่ยวนั่นเองนะคะ ข้อสอง ภูผาและน้ำใสเห็นสัตว์อะไรบ้างนะคะ เห็นสัตว์อะไรบ้าง ตอบภูผาและน้ำใสเห็นเสือ เห็นเสือนะคะ เห็นอะไรอีกลูก หมี เห็นหมีดำด้วยนะคะ เห็นอะไรอีกลูก เห็นเยอะแยะเลย จระเข้ก็มี นกขุนทองก็มี เราเขียนนกขุนทองแล้วกันเนาะ นกขุนทองนะคะ เป็นยังไงเนาะนกขุนทองใครเคยเห็นบ้างคะ ต่อไปข้อสามค่ะ มีคำพูดว่า ไม่เป็นไรเรามาช่วยกันเก็บก็แล้วกัน ใครเป็นคนพูดและช่วยกันเก็บอะไร นะคะคำตอบก็คือ พี่หมอกเป็นคนพูดนั่นเองนะคะ คนพูดก็คือ พี่หมอกนะคะ ลูกชายของลุงวันนะคะ อ่า พี่หมอก และช่วยกันเก็บขยะในที่สาธารณะนั่นเองนะคะ เก็บขยะ นี่คือคำตอบทั้งหมดนะคะลูก สำหรับวันนี้ พอแค่นี้นะคะ ไปเจอกันใหม่หน้าต่อไป สวัสดีค่ะ